ให้สุขกายเยือกเย็น เหมือนดังน้ำในคงคา ให้สุขใจสุขตา เหมือนดังดวงจันทร์วันเพ็ญ ให้สดชื่นดังดอกไม้ เมื่อยามน้ำตาพรางคม ให้ทรัพย์สินอุดมและได้รับแต่ความร่มเย็นจากนั้นเลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
รักที่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใจรักรักทำไม รักรักพาใจให้เรามอง ความรักยอมให้ใจ รักสุขสันต์ เมื่อที่รักไม่จริงใจบอกกัน ช่วงคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวัน รักคือใจ ร้อนแรงไม่จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือใจกัน ร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือมันไป ลงดวงใจ ฉันได้ฝัน ผ่านมาฉันฝันไป เปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมาก็อยู่สบายแล้วนี่นาแล้วใครจะมาเปิดประตูหัวใจ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูขอเป็นเธอ อยู่สบายไหมละเธอเปิดรักเธอกับประตูหัวใจ ใจของเธอมันก็จะรักไว้ สู่ประตูใจ เปิดประตู เปิดออกดูเขาเป็นใครแต่ยังเขาทำไมเอาเธอจากไปสู่ประตูวิภา ล็อกล็อกล็อกปิดประตูไม่อยากดูดวงไหน ไม่อยากเห็นก็ไร้หัวใจจึงต้องปิดไฟก่อนประตู ใจของเธอมันคง จะตกลงถ้าเธอไม่มี ลบลบลบไม่อยากดูดูแล ไม่อยากเห็นไรหัวใจจึงต้องปิดไฟก่อนประตู พี่นุ้ย พี่นุ้ย พี่นุ้ยมาแล้ว
เสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
ครับผมขอ โอ้ใจ รัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยบินไปถึงแดนดินไกลนะใจโอ้ใจ เจ้าเอ๋ย เมื่อหากเราคนรัก จากเก่งตัวฉันน้อง ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอน ตั้งใจ รักลา โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา โอ้ใจ นะเธอ ใหญ่คน หมดทั้งหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมออกกายพักพิง และพิง กัน
อ้ำเลยอ้ำเลยไม่ต้องอาย ชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆอ้ำ
โอ้ใจ นะเธอ ใจละเมอถึงเธอร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก บอกกับใครสักคน บอกพวกเขาหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจว่า
ขอบคุณครับ พอมีหน่อยหนึ่ง เรียนท่านนายกสโมสรโรตารี่นครปฐม มวลมิตรโรตาเรียน ทุกท่าน จากบ้านโป่งจากสนามจันทร์ วันนี้เสียงมันหายไปหมดเลยยังไม่มา มาหน่อยเดียว ขอบคุณ ทุกท่านที่ ร่วม อวยพรวันเกิดให้กับผมในปีนี้ ก็ทุกๆปี ปีนี้ก็ถือว่า เป็นปีที่พิเศษหน่อยหนึ่งที่ปีนี้ เรามาจัดที่นอกสถานที่ ทุกปีเราก็จะจัดที่ สโมสร ในที่ประชุมแต่ปีนี้ ท่านนายกตั้มจัดให้พิเศษหน่อย ออกมาจัดนอกสถานที่ เราก็ยังเชิญต่างสโมสรมาร่วมด้วย และต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่เราได้ไปร่วมบุญด้วยกัน ไปทำบุญแล้วก็ไปเที่ยวไปพักผ่อน คิดว่าทุกคนมีความสุขนะครับมีความสุขทุกคน ที่ได้ไปร่วมบุญร่วมกุศลกันเมื่อวันที่ 6 7 8 นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ฝากเงินไปทำบุญกันด้วย คุณพระป่า ซึ่งก็ได้เงินทั้งหมด 239,710 บาท ครับเฉพาะวัด ศรีทัศน์ แล้วก็ให้วัด โนนป้อมไปอีก 50,000 บาทไปสร้างโบสถ์ครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ไปร่วมกันแล้วก็ได้ไปพักผ่อนกันที่ เขาค้อใช่ ไปที่เขาค้อ บรรยากาศดีมาก เสียดายท่านที่ไม่ได้ไปโดยเฉพาะท่านประยง น่าเสียดายจริง เพราะว่าขาดข้าวไปหนึ่งคน ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้เสียงไม่มีจริงๆเลยเสียงเพิ่งจะมาได้หน่อยหนึ่งขอบคุณทุกท่านอนุโมทนาบุญทุกท่านครับขอขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับมิตรโรตาเรียน ทุกๆสโมสรครับ วันนี้ ผมมาล่าช้าเนื่องจากว่า สโมสรโรตารี่บางเลน สมัยก่อนผมเป็นนายกเป็นผู้ก่อตั้ง ก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปแสดงความยินดีให้กับสโมสรโรตารี่บางเลนนะครับก็เลยเรียนให้กับมิตรโรตาเรียนทุกท่านทราบว่าที่มาล่าช้า อีกเรื่องหนึ่ง ผม อวยพรคล้ายวันเกิดท่านนายก วันที่ 23 ก็เลย วันนี้ขอย้อนหลังกลับมาอวยพรให้ท่าน นะครับก็ให้ท่านหนุ่มกว่าอีก1 เดือน มีโรตาเรียนครับ ก่อนที่จะมอบของให้กับนายก ธิติพงศ์นะครับ จากความรู้สึกผมเป็น สมาชิกโรตารี่นครปฐมมายาวนาน ก็มีความรู้สึกว่าท่านเป็นบุคคลที่เป็นผู้นำ ที่มี ความคิดสร้างสรรค์ หน้าที่รู้จักการบริหารสโมสรเป็นอย่างดีมากมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นมิตรโรตาเรียนต่างสโมสรก็ได้ทราบดีอยู่แล้วว่า นครปฐมเนี่ยเท่ากับเราได้เพชรน้ำหนึ่งมาอยู่ที่นครปฐม ท่านทั้งหลายคงไม่ได้ สังเกตเหมือนผมผมคิดว่าไปทุกสโมสร ท่านก็จะเป็น คนที่หนึ่ง ถือไมค์ เรียกว่ากล่าว อำลาหรือชื่นชมของนายกกำลังผ่านพ้น คิดว่า ใน ประเทศไทยเรามี104สโมสรท่านต้องไปทำหน้าที่ เป็นพระเอก ต้องขอให้พวกเราตบมือให้กับความ เก่ง ถ้า ท่านไม่เก่งก็คงไม่ได้เป็นหมายเลขหนึ่งของ ในปีของท่านนะครับ มิตรโรตาเรียนที่ เคารพครับ มิตรโรตาเรียนครับทุกท่านอย่าเพิ่งแข่ง ขออนุญาตครับผมเรื่องพรสวรรค์การพูดผมไม่เก่งท่านอย่าพูดแข่งกับผมแล้วกันนะครับขอให้ผมพูดจบก่อนนะครับ สโมสรนครปฐมเนี่ยที่เราได้นายกอย่างนี้นะก็เป็นทำให้สโมสรมีชื่อเสียงมาในภาค ทุกภาคไปถึงก็ชื่นชมนะครับ ก็จะถือว่า นายกคนนี้เดิมทีผมไม่รู้จักท่าน แต่มาจากสายของโชติ โชติ เป็น เขาบอกว่าถ้าสโมสรถ้าเราได้ นายกตั้มเนี่ยมาเป็นนายกเนี่ย โอ้โหสโมสรเนี่ยจะต้องรุ่งเรืองเจริญยิ่งขึ้นไป ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้รู้จัก คนชื่อตั้ม แล้วก็บอกว่าการเป็นนายก ถ้ามาเป็นนายกจะต้องกติกาของนครปฐมจะต้องมีเป็นสมาชิกเป็นกรรมการถึง5ฝ่ายลักษณะนี้ถึงจะให้เป็น นะครับก็เลย ก็คงจะ มีการเปลี่ยนแปลงว่าเราหานายกยากแล้ว แต่เดิมทีเนี่ยผมไม่รู้จักท่านนะว่าท่านจะเป็นคนเก่งอย่างนี้เมื่อท่านมาเป็นนายกทำให้ มิตรโรตารี่ในสโมสรทุกคนเป็นคนเก่งขึ้นไปด้วยครับนะครับขอชื่นชมเลยนะครับ ย้อนกลับไปว่าวันที่ 23คล้ายวันเกิดของท่าน ผมก็ขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะพร้อมทั้ง นุจรีด้วยว่า สิ่งที่ท่านทำทั้งหลายก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ขอให้สมความปรารถนา ไปนะครับขอขอบคุณสุขสันต์คล้ายวันเกิดย้อนหลังครับ ขอว่าสอง
ครับนายกบอกว่าให้ได้อย่างท่านกิติศักดิ์ก็พอแล้วครับ ไม่ได้ว่าเรื่องอะไรด้วยเรื่องอายุด้วยนะครับ ครับ แป๊บนึงครับ
ครับผมยังมีจะเรียนให้กับมิตรโรตาเรียนและก็ต่างสโมสรว่า ในใจผม มีความสุขและมีความยินดีอย่างยิ่งที่อยู่จังหวัดนครปฐม60 กว่าปี สโมสรโรตารี่ก่อตั้งมา โรตารี่สากล เขาประกาศเมื่อตอนผมเป็น หลังจากอาจเป็นอดีตนายก1 ปีประกาศว่า โรตารี่ ทั่วไปให้สุภาพสตรีเนี่ย เป็นโรตารี่ได้ ก็เลยสมัย พี่สายรัตนกุลเขาก็โทรมาหาผมว่าบริษัท คุณเป็นนายกเนี่ยมีผลงานเนี่ย ทางโรตารี่สากลบอกว่าปี32เนี่ยว่า เปิดโอกาสให้สุภาพสตรีเนี่ย มาเป็นสมาชิกได้แล้ว รับได้ไหม ผมตอบคำแรกก็ได้ ภายใน7 วันก็ ประสบความสำเร็จได้สุภาพสตรี มาถึง40 ท่าน ครั้งแรก40 ท่าน เป็นพวกกัน ภาพบอกว่าถ้าเป็นสุภาพสตรีล้วน ไม่อนุญาต ต้องถ้าเป็นสุภาพสตรีทั้งหมดมันจะเป็น interview เป็นสมาชิกไม่ได้ก็เลยสรรหาสุภาพบุรุษอีก2 ท่านกลายเป็น42 ท่าน นี่ก็ผ่านมาแล้ว30 กว่าปี สิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุด โรตารี่นครปฐม56 ปี ตั้งแต่เปิดให้สุภาพสตรีเนี่ยมาเป็นสุภาพสตรี ผ่านมาแล้ว30 กว่าปี สโมสรนครปฐมปิดกั้น ไม่ให้สุภาพสตรีมาเป็นสมาชิกของ โรตารี่ ก็แต่วันนี้จะเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังว่ามาจาก ความสามารถของนายกธิติพงศ์ เป็นผู้นำเป็นผู้สรรหา เรียกประชุมหารือว่า ให้ สุภาพสตรีเนี่ย มาเป็นสมาชิกสโมสรได้แล้วใช่ไหม เดิมทีนึงก็มีสุภาพสตรีขอจากในที่ประชุมว่า ให้เป็นกรณีพิเศษก็เลยให้กับรัชนีวงศ์วิวัฒน์ไพศาลเนี่ยเป็นสมาชิกสโมสรสุภาพสตรีท่านแรก เมื่อมา ท่าน นายกธิติพงศ์มาเป็นนายกแล้วก็ว่า หาสุภาพบุรุษนี่มันค่อนข้างจะยากก็เพราะฉะนั้นเราก็ยังปิดกั้น ทางโรตารี่สากลพันภาคก็บอกว่าไม่ถูก ควรจะให้มี สุภาพสตรีนี้มาร่วม ความคิดจาก